ท่านผู้ชมครับทุกวันเสาร์ทนายวันชัยกับผมเจิมศักดิ์ ปิ่นทองมาร่วมกันถอนพิษอยู่ที่นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้มีอะไรที่จะต้องถอนพิษบ้าง
ผมว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความรู้สึกของประชาชนและรวมทั้งตัวผมเอง
อืม
มีความรู้สึกเลยว่าการปรองดองสมานฉันท์ความรักเนี่ยหรือความสามัคคีเนี่ยที่เราเห็นว่าดูว่าบ้านเมืองตอนนี้มันสงบสงบเนี่ยมันสงบจริงหรือเปล่า
เออมันเหมือนหินทับหญ้าหรือเปล่า
เนี่ยแหละครับผม
พอถอนอิฐออกหินออกหญ้ามันจะรกรุงรังอีกหรือเปล่า
นี่เป็นเรื่องที่จะต้องถอนพิษเรื่องแรก
อ๋อแล้วเรื่องสองล่ะ
เรื่องสองนี่ก็เห็นมีการพูดกันมากรวมทั้งตัวท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
ก็บอกเอ๊ะกฎอัยการศึกเนี่ยเราอาจจะพิจารณาเลิกเป็นบางที่บางแห่งดูตามแต่สถานการณ์ที่มันเหมาะสม
อืม จะดีไหม
ผมเองก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมีหรือไม่มีผมก็รู้สึกธรรมดาธรรมดา
เออ
มันเป็นเรื่องที่น่าถอนพิษว่ากฎอัยการศึกเนี่ยควรจะมีต่อไปหรือเปล่าอาจารย์
โอ้น่าสนใจถ้างั้นเรามาเริ่มประเด็นแรกกัน
ครับ ครับ
เราจะทำตามสัญญา ขณะนี้ประเทศดูสงบเรียบร้อยเหตุทะเลาะเบาะแว้งก็เบาบางมีผู้เกรงกันว่าเป็นเพราะกลุ่มบุคคลบางส่วนแกล้งทำเป็นตายผู้มีอิทธิพลบอลอันธพาลหยุดชั่วคราวเพราะเกรงกลัวอำนาจอุปมาเหมือนอิฐทับหญ้าหากเปิดขึ้นมาก็เห็นหญ้าที่แกล้งตายจะงอกงามสะพรั่งเราจะถอนพิษในเรื่องนี้ให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นอย่างยั่งยืนได้อย่างไร ประชาชน
อาจารย์วันชัยครับตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองมันดูจะสงบเนี่ยใครๆเขาก็บอกว่าไปไหนมาไหนบ้านเมืองดูสงบดีเนี่ยมันสงบจริงไหม
คือผมเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนอาจารย์แล้วก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะรู้สึกผมมีความสุขมีความชื่นใจเจอหน้าใครตะใครเขาก็มีความรู้สึกกันนะว่าโอ้โหบ้านเมืองเรานี่มันสงบ
อืม
ไปไหนมาไหนสะดวกสบายจะไปเชียงใหม่ถ้าสมัยก่อนอาจารย์ไปเป็นยังไงครับ
โอ้ถูกถูกไล่
<laughs> หรือจะไปอุดรจะไปขอนแก่นไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้และผมเองก็เคยไปมาแล้ว
อืม
มีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องหวาดกลัวอะไร มันเป็นความรู้สึกที่เราว่าเอ๊ะประเทศนี้มันรู้สึกว่ามันมีความรักมีความปรองดองสมานฉันท์แล้วมันเรียบร้อยจริงๆนะอาจารย์
จะไปทำมาหากินที่ไหนมันไปได้
เออ
มันไม่มีปัญหา
มันไม่มีปัญหาสิครับอาจารย์เนี่ยผมชอบและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ชอบแล้วก็อยากให้เป็นอย่างนี้ครับ
แต่ปัญหามันมีอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปหรือไม่
นี่ครับอาจารย์ ผมว่า เชื่อว่าอาจารย์ก็คิดและพี่น้องประชาชนคนไทยก็คิดโดยเขาคิดแล้วเขามีความรู้สึกว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
อืม
ไม่อยากให้มีการทะเลาะเบาะแว้งอีกอาจารย์ครับ
อืม
ผมเองก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ ไอ้ที่สงบสงบเนี่ยเพราะมันกลัวอำนาจหรือเปล่า
มันแกล้งตายหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่อาจารย์บางคนนี่มันก็คิดว่าเอ้ยก็ปล่อยปล่อยไปสักระยะหนึ่ง
เออ
ประเดี๋ยวที่ผู้มีอำนาจต่างๆที่เหมือนกับมีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาไปแล้ว
อืม
เราก็ออกมาโผล่ขึ้นมาอีกที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี้ยเหมือนหินทับหญ้า
เห็น
พอเปิดขึ้นมา
เออ
หญ้าก็บานสะพรั่งลุงลังขึ้นมาอีก
อย่างที่ไอ้ตัวพ่อมันบอกว่าตอนนี้พวกเราแกล้งตายก่อน
เออ
ตอนนี้ปล่อยให้เขาทำไปก่อน
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขา ถอนอิฐทับหญ้า
ครับ
เราก็จะต้องเดินต่อของเรา อันนี้อาจารย์เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
โอ้เป็นห่วงแน่นอนครับและที่สำคัญที่สุดนั้นเราก็รู้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า ทหารเขาไม่ได้กะจะมาอยู่กันสามปีห้าปีสี่ปี
อืม
บอกแล้วว่ามาปีกว่าๆหรือดูตามรถแมพแล้วอาจารย์ เหลืออีกปีกว่าๆก็ไปแล้ว เพราะนั้นคนพวกนี้บอกว่ารอการเลือกตั้งก็ออกมาขยับเขยื้อนเคลื่อนกันได้เพราะฉะนั้นผมจึงว่าไอ้ความสงบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสงบเพราะอาจจะกลัว
อืม
กับสงบเพราะแกล้ง
แล้วถ้าเกิดมีคนเขาเสนอว่า ถ้าจะให้สงบจริงเนี่ย จะต้องยกโทษหมดเลยในอดีตใครทำผิดใครทำอะไรต่ออะไรก็ตามนิรโทษกรรมมันซะให้หมดและเขาเนี่ยจะยอมตายจริงเนี่ยอาจารย์จะเชื่อไหม
แล้วก็หมายความว่าบ้านเมืองจะสงบจริงใช่ไหม
อ่ะเขาบอกเขาบอกว่าจะสงบจริงเนี่ย
ที่ที่ คืออาจารย์นะครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ยคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้ล่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นคนอยากได้ความสงบคนหนึ่ง
ครับ
ไอ้ที่เสียหายมันก็เสียหายไปแล้วเรียกง่ายว่ามันไม่สามารถจะคืนกลับมาได้
อืม
แต่ถ้ามีการนิรโทษกรรมทุกเรื่องทุกประเด็นแล้วบ้านเมืองมันสงบจริงๆเรียบร้อยจริงๆไม่ทะเลาะกันจริงๆ
อ่า อ่า อืม
ผมจะโมทนาสาธุแล้วอยาก อยากให้ทำครับอย่าไปได้รังเกียจอย่างหนึ่งอย่างใดเลยครับ
อ่า
ผมขอความสงบเป็นที่ตั้งครับอาจารย์
เออแต่ถ้า
อ้าว
มัน นอกจากแกล้งตายแล้วยังแกล้งหลอกอีกว่าถ้านิรโทษแล้วเนี่ยมันจะสงบจริง อาจารย์ถามจริงๆเนี่ยในใจเป็นห่วงไหมว่ามันจะไม่สงบจริงไงสิ
อาจารย์ครับนี่แหละคือความกลัว กับที่เราเห็นว่าไอ้ที่มันสงบเนี่ยมันแกล้ง
อืม
และถ้าเกิดเรานิรโทษกรรมทั้งหมดจริงๆผมว่ากลัวว่ามันเป็นเรื่องของการแกล้ง พอมันได้แล้วมันไม่สงบไอ้ตรงนี้คือความหวั่นเพราะผมดูท่าทีพฤติกรรมแล้วเนี่ยมันไม่เปลี่ยนนะ
เออ อืม
มันยังแสดงท่าทีต่อต้าน ยิ่งต่างประเทศ เฟซบุ๊ก เคลื่อนไหวต่างๆทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันยังมีอากัปกิริยาที่แสดงให้เห็นว่าคนพวกนี้ มันไม่หยุดครับอาจารย์
ครับ
อ่า
ถ้าอย่างนั้น ถามใจจริงๆถ้าประเมินกลับมาสู่ความจริงไม่ใช่ความฝันที่อาจารย์บอกว่าเออถ้ามันสงบจริงๆเนี่ยจะยอม
อ่า มาผมครับยอม
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมันคงไม่สงบจริง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะนิรโทษกันบ้างเนี่ยอาจารย์พอจะรับได้บ้างไหม
ผมพอรับได้ครับ
อืม
แล้วเรื่องนี้ผมก็พูดมาตลอดเลยอาจารย์ ไอ้นี้ละการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเถยจิตคิดชั่ว
อืม
มันมาจากจิตที่คิดอยากจะชอบเรื่องนั้นไม่ชอบเรื่องนี้เป็นเรื่องทางการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเลยเถิดไปบ้างผิดไปบ้างผมว่าต้องให้อภัยและนิรโทษกรรมกันได้
เออ
เช่นเรื่องผิดกฎนู่นกฎนี่เล็กๆน้อยๆกฎอัยการศึกหรือเขาประกาศพรบมั่นคงทำไอ้นู่นไอ้นี่จะบุกรุกไปสถานที่บางหงบางแห่ง
อืม
ผมรับได้อาจารย์
ห้ามชุมนุมเกินห้าคนสิบคน
ครับ
กีดขวางจราจร
เอาเลยครับ คนพวกนี้อาจารย์จะเอามาขังแล้วได้ประโยชน์โทษผลอะไรกับบ้านเมือง
อืม
ผมเห็นด้วยว่านิรโทษไปเลยครับ
แต่ถ้าเขาอ้างอย่างนี้ ไอ้คนที่มันฆ่าคน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โยนใส่เข้าไปทำให้เด็กตายทำให้คนตายมันไม่มีเถยกิจิต แต่เพียงแค่เป็นลูกติดพันทางการเมืองก็เลย แหมเลยถือโอกาสพก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาโยนใส่มันซะหน่อยนึงเอออย่างเงี้ยเขาบอกเถยเขาไม่มีเถยจิตเหมือนอาจารย์ว่าอาจารย์ยอมได้ไหม
คือถ้าอย่างนี้เรายอมกันนะอาจารย์มันจะเป็นบรรทัดฐานที่เลวในการเคลื่อนไหวทางการเมือง
เออ
มันจะเป็นบรรทัดฐานที่เลวในการเคลื่อนไหวทางการเมืองผมว่าไม่ควรจะมีและยอมรับไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นคนอยากจะชุมนุมทางการเมืองบอกเฮ้ย เพราะฉะนั้นเพื่อให้มันประสบความสำเร็จให้มันมีการที่รู้สึกว่ามัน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 จะโอ้โห ทำให้มันมันสามารถจะพลิกเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ระเบิด
ใช้ปืน
ใช้ปืนใช้อาก้า
แล้วก็มาอ้าง
อ้างว่าแล้วก็มานิรโทษ คุณมีอุดมทางการเมืองเคลื่อนไหวทางการเมืองได้แต่ไม่มีสิทธิ์ฆ่าคนครับอาจารย์
อืม
นี่คือข้อที่หนึ่งซึ่งผมว่ายอมรับไม่ได้ทั้งในประเทศไทยและสากลเขาก็ยอมรับไม่ได้
อ่ะคือเป็นเรื่องเรื่องคดีอาญาฆ่าคนหรือทำให้คนบาดเจ็บล้มตายเนี่ยรับไม่ได้
รับไม่ได้อาจารย์
เรื่องโกงทุจริต
โอ้โหอาจารย์ เรื่องโกงเนี่ย อาจารย์ว่าทางการเมืองหรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆเนี่ย หรือเรื่องปกติเนี่ย เรื่องโกงมันเป็นสันดานชั่วร้ายของมนุษย์
อืม
ส่วนตัวเป็นเรื่องของปัจเจกไม่ควรจะนิรโทษกรรมให้แก่อ้ายหรืออีผู้ใดทั้งสิ้นครับอาจารย์
ถ้าเขาอ้างว่าโกงเนี่ยเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย เอาเงินมาใช้จ่ายประชานิยมจะได้การเลือกตั้งเข้ามาและจะได้กลับเข้ามามีอำนาจและจะได้ช่วยดูแลพี่น้องอย่างไง <laughs> อันนี้รับได้ไหม
โอ้ยมันรับไม่ได้แหละครับมันเลวพอกับไอ้ฆ่าคนนั่นแหละครับอาจารย์นะ
อืมอืม
อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์ ผมมีความรู้สึกลึกๆเลยนะอาจารย์บ้านเราเนี่ย เรื่องคดีจาบจ้วงล่วงละเมิด
อืม
ไม่ควรจะนิรโทษกรรมโดยเด็ดขาดเพราะพระองค์ท่านเนี่ยอยู่เหนือการเมืองอยู่แล้วอาจารย์
อืม
แล้วมีบางคนเนี่ยพยายามไปดึงมาไปจาบจ้วงมาแล้วบอกว่าต่อไปแล้วเราก็นิรโทษ
อืม
ไม่อย่างนั้นเวลาชุมนุมทางการเมืองใครนึกอยากจะจาบจ้วงล่วงละเมิดอย่างไรก็ได้
อืม
ผมบอกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ให้มีไม่อย่างนั้นเป็นบรรทัดฐานที่เลวอีกแบบหนึ่ง
อ่ะสามเรื่องสามอย่างแล้ว
ผมว่าผมยอมไม่ได้ สามอย่างนี้ผมยอมไม่ได้
อ่ะแล้วถ้าเกิดคนบอกว่า มาชุมนุมแล้วเนี่ย มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกข้างแค้นขึ้นมา อดไม่ได้เผามันสักหน่อยหนึ่งแงเอาแก๊สมาถังแก๊สมาโยนเข้าไปซัดสักนิดเดียวมันเกิดเพียงแค่อารมณ์ความรู้สึกไม่ได้มีเถยจิตแต่ว่าต่อเนื่องกับการชุมนุมเนี่ยอาจารย์จะว่าไง
อาจารย์ครับ ผมว่าอาจารย์ก็เคยชุมนุมทางการเมืองมา
อืม
ถามว่าชุมนุมเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรต้องไปเผาทรัพย์สินของคนอื่น
อืม
มันไม่มีหรอกครับ มันมาจากเถยจิตของความชั่วร้าย
อืม
เพราะฉะนั้นการเผาไม่ว่าจะเผาทรัพย์สินเผาห้างเผาสถานที่ราชการใดๆเนี่ย ไม่ใช่มาจากมูลเหตุทางการเมืองมันมาจากเถยจิตคิดชั่ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องอย่างนี้ ก็ไม่ควรจะนิรโทษกรรมเหมือนกันครับ
แล้วเรื่องสุดท้ายในฐานะอาจารย์เป็นนักกฎหมาย ถ้าเกิดคดีอาจจะไม่ใหญ่โตแต่ศาลฎีกาตัดสินแล้วไม่ว่าจะคดีใดก็ตามและเขาไปนิรโทษกรรมเนี่ยอาจารย์รับได้ไหม
อาจารย์ครับเรื่องอำนาจบริหารกับอำนาจตุลาการเนี่ยมันต้องแยกกัน
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยหรือรวมทั้งอำนาจนิติบัญญัติด้วยอาจารย์
ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยศาลเขาตัดสินถึงที่สุดแล้ว
อืม
ว่าในกอในขอนี่ผิดเวลาเรามามีอำนาจขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยเลิกเลิกกันไปอ้าว ศาลเป็นศาลเจ้าเลยครับ
อืมอืมอืม
อันนั้นศาลต้องทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์เมื่อตัดสินคดีใดแล้วจะไปนิรโทษไม่ได้โดยเด็ดขาดครับแต่
ไม่ว่าคดีใด
ครับแต่เราอาจจะให้เอาพงอภัยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเออ
อืม อีกเรื่องหนึ่งเออน่าสนใจ
ครับ
แล้วที่อาจารย์พูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ถามจริงๆตอนนี้มันยังมีขบวนการล้มเจ้า หลงเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ยเห็นมันเงียบนี่นะตอนเนี้ย มันเงียบดีเหลือเกิน
ผมว่ามันแกล้งตายเหมือนกัน
โอ้
ลักษณะเดียวกันอาจารย์
เออเออเออ
คือมันแกล้งตาย ไอ้พวกนี้เนี่ยอาจารย์แหม มันยังมีการเคลื่อนไหวในลักษณะที่ ทั้งต่างประเทศอาจารย์ก็มีอยู่อาจารย์ก็คงจะทราบแหละ
อืมอืม อืม
และผมเชื่อเหลือเกินว่าในประเทศเนี่ย ประเภทในลักษณะ หญ้าถูกอิฐทับเหมือนกันครับ
อืม
มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นมาทันทีเหมือนกันผมเป็นห่วงครับไอ้ขบวนการพวกนี้ครับ
ในอนาคตเนี่ยอาจารย์เป็นห่วงไหมเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะในช่วง ที่บางคนเขาบอกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยอาจารย์เป็นห่วงบ้างไหม
ผมว่าผม เป็นเรื่องที่เป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะ
อืม
กับสถานการณ์ทางการเมือง กับมีบุคคลที่มีการเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้ ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่ง แล้วรวมทั้งผมอาจจะถามย้อนไปยังอาจารย์เอง ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยก็อยู่ในแวดวงทางวิชาการอาจารย์วิตก กังวลในประเด็นอย่างนี้ไหม
ผมเป็นห่วง เพราะว่า สถาบันมีความอ่อนไหวมาก ซึ่งประชาชนเนี่ยก็จะมีความรู้สึก ผมเรียนตรงๆว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่อยากจะถาม เพราะถามเนี่ยประชาชนก็จะรู้สึกว่า แหมมัน ผมเชื่อว่าคนเป็นห่วง แต่ถ้าไม่ถามก็จะทำให้คนเนี่ยละเลยความคิดเรื่องนี้ไป ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงเป็นอนิจจังของสังคม ซึ่งเราก็จะต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ผมก็รู้สึกเหมือนกับอาจารย์เหมือนกัน
เอาละ